ในการเลือกทำอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จริงๆเราใช้ if กับ switch เนาะแต่ว่าก็จะมี if แบบย่อๆตัวหนึ่งนะครับ ที่เราเรียกว่า condition operator นะครับทำให้เราใช้ if แบบสั้นๆได้นะครับ โดยรูปแบบก็จะคล้ายกับกรอบสี่เหลี่ยมที่อยู่ในภาพที่เห็นในตอนนี้นะครับ ว่าเราสามารถใส่เงื่อนไขนะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย question mark หรือเครื่องหมายตกใจเครื่องหมายคำถามนะครับ เงื่อนไขแล้วก็เครื่องหมายคำถาม แล้วก็ statement ที่ 1 ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง colon statement ที่ 2 ในกรณีถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จนะครับ มันก็คือ if แบบย่อนะครับ เราสามารถใส่เงื่อนไขเข้าไปอย่างนี้ได้ เพื่อใส่ค่าตัวแปรตรงนี้ออกมาได้ครับว่าตัวแปรนี้จะมีค่าเป็นค่าอะไรนะครับ ยกตัวอย่างในโจทย์ของการหาเลขคู่เลขคี่จากเดิมที่เราเคยทำนะครับ เราอาจจะใช้เครื่องหมายวงเล็บนี้แล้วก็หาผลลัพธ์ว่าเออหารศูนย์ลงตัวหรือเปล่านะครับ ถ้าเศษเป็นศูนย์ให้ตอบว่าเป็นอะไรครับ ให้ตอบว่าเป็นเลขคู่ถ้าเศษเป็นไม่ใช่ศูนย์ก็เป็นเลขคี่นะครับ ก็หาแบบนี้ ถ้าดูจากในชีตเนี้ยก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะเป็นมีตัวแปรเป็นค่า สมมุติเราจะหาว่าเลข4นี่เป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะครับ แล้วเราก็เอามาหาร 2 ใช่ไหมครับ ได้เศษเท่าไหร่เอาใส่ไว้ใน result ถ้า result เท่ากับ 0 แสดงว่าหารลงตัว แสดงว่าเป็นเลขคู่ใช่ไหมครับ ถ้า result ไม่เท่ากับ 0 ก็แสดงว่าหารไม่ลงตัว แสดงว่าเป็นเลขคี่ ในที่นี้มันก็ต้องตอบว่าเลขคู่ถูกไหมครับเลขคู่นะครับ ในกรณีถ้าเปลี่ยนเป็นเลขคี่ สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็จะตอบว่าเลขคี่ใช่ไหมครับ เช่นเลข 9 แล้ว run ก็จะตอบว่าเลขคี่อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติละนะครับ คราวนี้เราจะไม่ใช้ตัวนี้นะครับเราจะคอมเมนต์ตัวนี้ทิ้งไว้นะครับเราจะคอมเมนต์ตัวนี้ทิ้งไว้นะ ผมกด Ctrl slash นะครับคอมเมนต์เพื่อไม่ให้ประมวลผลนะครับ แล้วผมจะเปลี่ยนมาเป็นใช้ผมจะมีตัวแปรอีกตัวแปรหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเป็น str result นะครับresult เป็นผลลัพธ์แบบข้อความนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะมี condition condition นี้ก็จะตรงกับตัว condition ตัวนี้เลยนะครับ ก็คือ เอาตัวนี้มาเลยนะครับทำนี้เลยนะ condition เครื่องหมาย question mark นะครับ question mark เสร็จแล้วก็เป็นเลขคู่นะข้อความที่ 1 เลขคู่นะครับ colon นะครับ colon แล้วก็ข้อความเลขคี่นะครับปิดท้ายด้วยเครื่องหมาย semicolon นะครับ ก็หมายความว่า ถ้าหารถ้าเศษเป็นศูนย์คือเลขคู่ ถ้าเศษไม่ใช่เลขคี่นะครับ ได้เท่าไหร่ก็เอาเลขคู่นี้ใส่ไว้ใน str result แล้วก็ถ้าเป็นเท็จก็เอาเลขคี่ใส่ไว้ใน str result เสร็จแล้วผมก็ s out ออกมานะครับ s out S out มา S out ในที่นี้ก็คือ S out ชื่อตัวแปรเลยครับ str result ตามนี้เลยนะครับ ก็คือผมย่อประมาณ 4-5 บรรทัดนี้นะครับ ให้เหลือ 2 บรรทัดนะครับ โดยใช้ไอตัวที่เรียกว่าอะไรนะ condition operator นะครับมาลองดูซิว่าผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับ เลข 9 เนาะต้องออกเป็นเลขอะไรครับ เลข 9 ออกมาเป็นเลขคี่นะครับผลลัพธ์เหมือนกันเลยนะครับ แต่เขียนสั้นกว่าเดิม โดยใช้ condition operator หรือ if แบบย่อๆนั่นเองครับ